ครับตากล้องอย่าบังนิดนึงนะครับตากล้องรู้ว่าก้นสวยนะครับ ครับเด็กนักเรียนคนนี้นะครับเรียนอยู่ม สี่ นะครับเรามานองครับ คู่แรกครับแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะครับ ครับ มีทั้งเด็กหญิงเด็กชายนะครับไอ้นี่เป็นหัวหน้าเด็กนะครับไอ้ตัวดำนี่นะครับ เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้แต่ขอเชิญท่านทัศนาตามดูขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเขาอีกหนึ่งครั้งก่อนครับเอาฟัง มิวสิกมาหน่อยครับ ดูดูดูไอ้เด็กมสองใส่แว่นข้างหน้านี่สิครับ เขาชื่อเด็กชายนนทการ
오빤 강남스타일.
นักศึกษา ครับดูท่าบิดผ้านะครับตอนนี้เรียกท่าบิดผ้าท่าโยกนะครับท่าโยกดูไอ้ผู้หญิงใส่แว่นฝามือของนั่นนะครับมันซ้อมเต้นจะไปเต้นที่ แอล เอ นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ท่าควบม้าแล้วครับควบม้าแล้วครับเอามีการวอร์มนะครับมีการวอร์มหน่อยนะครับ
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자
น้องจอยอยู่ไหนน้องจอย
머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다
ผมดูดูไอ้สารวัตรนักเรียนมึงจะมาจับนักเรียนหรือไงเนี่ยไอ้เทวฤทธิ์
점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해.
ก็มีเด็กหญิงน้ำแดงเด็กหญิงพรพิมล เด็กชายสายัน เด็กหญิงปานเด็กชายนนทการ เด็กหญิงโอ้ เดี๋ยวมีผู้อาจารย์สมเกียรตินะครับ จะให้รางวัลแก่นักเรียนนะครับเดี๋ยวจบการแสดงแล้วนะครับ เด็กหญิงกัสมาเด็กหญิงจอยเด็กหญิงโต ยังไม่จบนะครับมาดูท่าต่อไปใครเต้นสวยที่สุดเดี๋ยวรับรางวัลเลยนะครับเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับจากกฤษดานคร บ้านพร้อมที่ดินสี่ห้องนอนสามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับสี่ห้องนอนแต่เสาเดียวครับเสาเดียว ครับศาลพระภูมิครับศาลพระภูมิ โยกอีกแล้วครับ ครับเด็กชายพิรวัตรนี่แหมเคยเห็นจะตีกลองวันนี้มาโยกนะครับ ชุดนักเรียนนี่นะครับ เป็นชุดของผู้แสดงเองนะครับ เด็กหญิงตาลเยาวหอบตังเยาวหอบตัง ครับหัวหน้าระดับม สามครับ อาจารย์ตี อาจารย์มนทิลาครับเดี๋ยวเอาเด็กมาเช็คชื่อเลยครับอย่าไปมองจ้องงั้นเด็กเต้นไม่ออกครับ อ๋อแอปให้ถ่ายรูปใช่ไหมอย่าอย่าเพิ่งขยับครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับอ๋อยังมีต่อนะครับยังมีต่อ